สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการพรีวิว ASUS Fonepad แปด นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Fonepad แปด ละกันนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เอฟ อี สามแปดศูนย์ ซี จี นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่โทรได้นะครับ รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ด ตัวที่ผมได้มานะครับ เป็นเครื่อง demo นะฮะหรือเครื่องทดสอบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็อาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน แกะกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแบบขากลมนะฮะ สายไมโคร ยู เอส บี นะครับ sync แล้วก็ชาร์จไฟ ตัวที่วางจำหน่ายจริงนะฮะ ก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เป็น demo นะฮะ เป็นเครื่องทดสอบ มาดูกันต่อที่ตัวเครื่องนะครับ พูดถึงสเปคเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับ Intel Atom นะฮะ รหัส แซด สามหกห้าศูนย์ นะครับ เป็น Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็เป็น ซี พี ยู หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Fonepad เจ็ด นะฮะ สำหรับ ROM ให้มา แปด กิกะไบต์ นะครับ รองรับ Micro เอส ดี card ความจุสูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ส่วน แรมให้มา หนึ่ง กิกะไบต์ นะครับ ตรงนี้คือรองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะครับ ใช้งานได้ สอง ซิมการ์ดนะฮะ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ใครใช้คลื่น แปดร้อยห้าสิบ อยู่นี่ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันนี้คือหลายๆรุ่นส่วนมากจะตัด แปดร้อยห้าสิบ ออกนะฮะ สำหรับกล้องหน้านะครับ ให้มาความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ สำหรับกล้องหลังก็เป็น auto focus นะครับ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Pixel Master นะครับ จากทางค่าย ASUS ที่เห็นตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพง media นะครับ เป็นสเตอริโอคู่หน้านะครับ ถ้าใช้งานด้านโทรศัพท์ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงสนทนา นะฮะ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ความบางอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตรนะฮะ ก็ไม่ถือว่าบางหรือว่าหนานะครับ อยู่เป็นขนาดที่ผมว่ายอมรับได้นะฮะ ความเบาอยู่ที่ สามร้อยสิบ กรัม นะครับ เดี๋ยวมาสำรวจกันต่ออีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เช่น Light Sensor Proximity Sensor นะครับ ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับ กล้องหน้าความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี นะครับ แล้วก็ใช้ Panel ไอ พี เอส นะฮะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของสีสันแล้วก็มุมมองนะครับ ด้านข้างนะครับ ถ้าดูดีๆนะ เดี๋ยวซูมให้นิดนึงนะฮะ ด้านข้างก็จะมีการตัดขอบนะครับ ด้วยสีเงินนะฮะ ดูสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าตัววัสดุนะครับ เป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้เป็นอลูมิเนียมแต่อย่างใดนะฮะ ด้านหลังนะครับ ตัวพื้นผิวนะฮะ จะเป็นแบบด้านนะครับ แต่ว่ามีการใส่ texture นะฮะลวดลายลงไปนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ แต่ก็คงจะเปื้อนง่ายนะครับ ตามสไตล์ของสีขาวไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวด้านหรือพื้นผิวมันเงาก็แล้วแต่นะฮะยังไงก็คงต้องหา เคสมาใส่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะฮะ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ กล้องหลังความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็น auto focus นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เทคโนโลยี Pixel Master จากทางค่าย ASUS นะฮะ แต่แต่จะไม่มีไฟแฟลชมาให้ใช้งานนะครับ ด้านขวามือ ถ้าอยู่ตรงนี้จะเป็นขวามือนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าอยู่ด้านหน้าก็คือจะเป็นซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นช่องสำหรับ ใส่ micro เอส ดี card แล้วก็ SIM card นะครับ ก็จะเป็นเป็นพอร์ตอยู่ตรงนี้นะฮะ มีฝาปิดไว้เรียบร้อยนะครับ แกะออกมาก็ตามนี้ครับ ด้านบนนะฮะ ด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ micro เอส ดี card นะครับ รองรับความจุสูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นช่องซิมสองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นช่องซิมหนึ่งนะครับ รองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะครับ ใช้งาน Data ได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอเคครับผมคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ Specification นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของซอฟต์แวร์นิดนึงนะฮะ มาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่ KitKat ตั้งแต่กำเนิดนะฮะ ก็โอเคเลย ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอลุ้นนะฮะ แล้วก็ครอบทับด้วย Zen ยู ไอ นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Zenfone นะฮะ หรือแท็บเล็ตอื่นๆในค่ายนะครับ ที่ได้รับการอัปเกรดเป็น Android สี่จุดสี่ KitKat นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Zen ยู ไอ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับ เป็นเป็น Launcher เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ทาง ASUS พัฒนานะครับ ก็จะมีความโดดเด่นในหลายด้านนะครับ ไม่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตานะครับ แล้วก็ความสามารถนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนิดนึงแล้วกันจริงๆแล้วผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Zen ยู ไอ นะฮะก็คงจะไม่ลงลึกนะฮะดูกันคร่าวๆนะครับ หน้าแอป Drawer นะครับ ก็จะมาพร้อมกับไอคอนนะครับหกคูณห้าแถวนะฮะตัวนี้ มีแอปพลิเคชันนะครับ ให้มานี้ก็ จะเป็นในส่วนของ แอปหลักจากทาง Google แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีแอปที่เป็นของทางค่าย ASUS พัฒนามานะครับ ก็จะมีอยู่หลายๆส่วนนะฮะ เรื่องความลื่นไหลนี่ ก็ถ้ายังไม่ได้ลงแอป หรือว่าเปิดแอปค้างไว้เยอะๆ ก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะครับ ก็ลื่นไหลตามสไตล์ ของเขานะฮะ แต่ว่าถ้าเปิดแอปค้างไว้เยอะๆนี่ก็จะมีอาการหน่วงมานิดหน่อยนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่าให้แรมมาเพียงหนึ่งกิกะไบต์นะครับ ในปัจจุบันนี้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบให้แบบ ใช้งานได้แบบ smooth สุดๆเลยนี่คืออย่างน้อยที่คือต้องมาพร้อมกับสองกิกะไบต์นะครับ โอเคครับ ก็ ดูกันอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะในส่วนของ ภาพรวมของเขานะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะฮะตัวนี้ การแจ้งเตือนนะครับ notification แล้วก็ในส่วนของ quick set quick setting นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Zen ยู ไอ นะฮะที่อยู่บน Zenfone หรือว่า อยู่บนแท็บเล็ตที่ได้กที่ได้ที่ได้รับการอัปเกรดเป็น สี่จุดสี่ KitKat นะครับ ก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่น่าสนใจของเขานี่คือส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกตรงว่าตัว ตัว Zen ยู ไอ นะฮะคือให้ฟีเจอร์มานี่เหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ฟีเจอร์กับพวกแอปอะไรต่างๆ นี่คือจะเหมือนกันนะครับ อย่าง Splendid นะครับ ก็จะเป็นการปรับสีสันของหน้าจอนะครับ ใครชอบแบบสดๆนะฮะสีจัดๆก็มาปรับได้นะครับ หรือว่าดูแล้วจอเหลืองไป จออมฟ้าไปก็มาปรับตรงนี้ได้ Audio Wizard ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งาน เป็นการใช้งานนะครับ ปรับแต่งโหมดของเสียงนะฮะ คือให้เหมาะสมกับ โหมดต่างๆที่เราใช้งานอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Music Mode นะฮะ Moving Mode Gaming Mode อะไรพวกนี้นะครับ ก็ปรับให้ตรงกับการใช้งานนั้นๆนะฮะ มาดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ ก็รองรับ สองซิมนะฮะ ใช้งานก็สามารถที่จะ ทำการ นะครับกำหนดค่าต่างๆ การโทร การใช้งาน Data นะครับ ก็สามารถที่จะมากำหนดตรงนี้ได้ อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปก็จะเป็น power saving mode นะฮะตัวนี้ก็จะมีโหมดช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะมีอยู่สามโหมดหลักนะฮะสามารถที่จะ ปรับแต่งได้เองนะครับ ในส่วนของ Customize Mode นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในในโหมดประประหยัดพลังงานของ ASUS นะฮะ มีอะไรอีกไหม ก็จริงๆต้องบอกว่ามันมันมีเยอะนะครับ แต่ว่าผมเคยรีวิวไปแล้วก็คงไม่ลงลึกแล้วกัน เพราะว่ายังไงคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปพรีวิวนะครับอ๋อก็จะเป็นพวก Zenlink นะครับ ตรงนี้ก็ พี ซี Link ตัวนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับ ต่อออกหน้าจอนะครับ ไปออกที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Remote Link ก็ควบคุม อุปกรณ์นะครับ เป็นเมาส์ เป็นคีย์บอร์ดอะไรนะครับ ควบคุมทางผ่าน พี ซี นะครับ Share Link Party Link ตัวนี้ก็จะเป็นการ stream นะครับแบ่งปันนะฮะ แชร์พวก media อะไรต่างๆ นานานะครับ คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ในส่วนของด้าน Entertain นะครับ ก็ ก็จะมีแอป ที่เป็นแอปมาตรฐานจากทาง Google นะครับ รวมถึงแอปที่เป็นแอปที่พัฒนาโดยค่าย ASUS นะฮะ อย่าง Music Mode เนี่ยฮะ Music App นะฮะ แต่ว่าผมได้ลงไม่ได้ลงเพลงไว้นะฮะ ก็เลยไม่ได้ทดสอบให้ดู นะครับ ก็คงคร่าวๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคงได้ลงละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ Zenfone นะฮะ ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ ปรับได้ Auto Mode เอช ดี อาร์ นะครับ Panorama Night Mode อะไรพวกนี้ก็จะมีครับ Deep Off File นะครับ หน้าชัดหลังเบลอนะฮะ รวมไปถึง Beauty นะครับ โหมดนี้ที่ สาวๆน่าจะชอบนะครับ ก็ปรับได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาโตคางเรียวนะครับ หน้าใส หน้าใสปิ้งอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะข้อดีคือเป็น auto focus นะครับ แล้วก็คุณภาพนี่ ต้องบอกว่าน่าแปลกใจครับ คุณภาพดีมากเลยที่ผมได้ทดสอบมานะฮะ ก็ เรื่องความคมชัดเรื่อง white balance นี่ทำได้ดีนะครับ ดีกว่าทุกรุ่นที่ผมเคยทดสอบนะฮะในส่วนของแท็บเล็ตนะฮะจากทางค่าย ASUS นะครับ เดี๋ยวยังไงก็คงจะได้รีวิวในส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ดูกันไปในภาพรวมแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมามาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Fonepad เจ็ดนะฮะมีราคาส่วนต่างกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ วางขายอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาวางจำหน่ายของ ASUS Fonepad แปด นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ คือเป็นแท็บเล็ตโทรได้นะครับ รองรับการใช้งานสองซิมการ์ด รองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะฮะ ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไม่สรุปนะฮะว่ามีจุดเด่นจุดด้อยยังไง เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ใช้งานแบบจริงจังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็คงเป็นคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับผมก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ